บางสูตรเปิ่นก็หนังออกนะครับ แต่สูตรยันต์ชาแนลนี่ชอบกินหนังครับ มันจะได้กัดงืดครับ ชอบใครชอบมันนะครับไม่ถูกไม่ผิดครับแล้วแต่ความชอบครับ สูตรตั้งภาคอีสานมันใส่ข้าวคั่วเนาะตั้งภาคเหนือบ่ใส่นะครับ มาครับมาครับ พริกแด่พริกแด่ขี้หนู หวานจ้อยๆหวานจ๊อกๆพี่น้อง แรงนี่ขึ้นเมนูบอกจัดได้ครับก้อยป่าครับพี่น้องลองไปยัดพอครับยันต์ชาแนลนำเสนอครับ เอาละครับพี่น้องครับเราได้ทักทายกันนะครับเดี๋ยวหาโอกาส ทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมยันต์ชาแนลครับช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ